ไอ้ ผู้กองกองทัพทหารไทย ไอ้พวกทหารไทยทั้งหลาย วันนี้ กูมีคำถาม สามข้อ ให้มึงตอบกับกู ข้อที่หนึ่ง ปราสาทตะมอนธม ก่อสร้างวันไหน วันที่เท่าไหร่ เดือนไหน แล้วพศไหน มึงตอบมาเดี๋ยวนี้ตอบมาเลยนะ อย่าอึอะนะเดี๋ยวกูตบแม่งเลยสัตว์ ข้อที่สอง ทำไม มึงชอบเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองที่ตัว ของพวกมึงไม่มี ทำไม ตอบมา และ ข้อที่สามกูอยากจะบอกมึงว่า พ่อแม่มึงอะ มาก่อสร้างปราสาทตะมอนธมอะอยู่ในประเทศของกูตอนไหนสัตว์ กูถามมึงไง ปราสาทตะมอนธม อยู่ในแผ่นดินของกู อยู่ในประเทศของกู ประเทศกัมพูชาแคนโบเดีย มึงรู้จักไหมเนี่ยแคนโบเดียเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย เนี่ยรู้จักไหมสัตว์ มึงเอาอะไรมาคิด กูถามพวกมึงไง มึงใช้สมองบ้าง มึงใช้สมองควายก็ยังดี